Jean Paul Scandal ตัวนี้นะคะ หอมหวานแบบ 18 บวกดีและปังนะคะ 18 บวกควรมีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับช่องกันเนยแล้วนะคะ กันก็จะมา unboxing น้ำหอมนะคะวันนี้ Jean Paul Scandal ตัวนี้นะคะ เราจะมาลองแกะกันนะว่ามันเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยเดี๋ยวค่อยมารีวิวกลิ่นกันทีหลังนะ แกะแบบเบามือหน่อยนะคะ เพราะว่าเคยมีกล่องนึงนะคะ แกะออกมาแล้วบีบกล่องแรงเกินไปกล่องบุบเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะให้เราแกะแบบนี้นะคะ แกะออกมาแบบนี้นะคะ ว้า สวยนะคะ ตัวนี้นะคะเขาจะเรียกกันภาษาคนเล่นน้ำหอมว่ายกขานะคะ เป็นยกขา original เนี่ยนางยกขาจริงๆนะคะ ตัวนี้นะคะออกมาตั้งแต่ปี 2017 แต่ว่ามีอยู่ช่วงนึงนะคะ ช่วงประมาณกลางๆปี เริ่มแบบมีคนอ่ะหันมาเล่นเจ้าตัวนี้เยอะมาก แพ็กเกจดีเลิศนะคะ ตั้งโชว์ก็ไม่อายเขาอะ ที่ทุกคนเห็นว่าทำไมถึงต้องกดหลายครั้งนะคะ น้ำหอมเนี่ยถ้าเป็นขวดใหม่ๆ มันจะมีอากาศนะคะ ที่อยู่ภายในหลอดก็คือเวลาฉีดออกมาก่อนเนี่ยจะเป็นไล่อากาศออกก่อนกลิ่นนะคะ หอมหวานแบบ 18 บวกเซ็กซี่กลิ่นยั่วนะคะ มีความหวานในตอนแรกนะคะ ตอนนี้เริ่มได้กลิ่นมีเปรี้ยวปลายๆแล้วนะคะ จะเป็นกลิ่นออกแนว citrus นะคะ ในกลิ่นของเขานะคะ จะมีความกลมกล่อมของตัวกลิ่นอยู่ด้วยนะคะ เอาหวานกับเปรี้ยวเนี่ยมาผสมกันมันดูลงตัวนะคะลุคก็คือผู้หญิงสายเดี่ยวเซ็กซี่เปรี้ยวๆทุกคนต้องมองโดยเฉพาะเพศตรงข้ามสำหรับใครที่มองหาน้ำหอมแบบ 18 บวก ติดทนทนเป็น EDP ราคาไม่แพงจับต้องได้ แนะนำว่าก็ควรจะมีจัดอยู่ในคอลเลกชันของสาวเปรี้ยวนะคะ มีน้ำผึ้งนิดๆนะคะ อาจจะมี feeling แบบหวานๆ ตัวนี้นะคะไม่ใช่สไตล์หรู ไม่ใช่สไตล์แบบ working woman ไม่ใช่เลยนะ ตัวนี้เหมาะสำหรับฉีดไปเที่ยวกลางคืนได้ ถ้าไปเที่ยวทั่วไปไปเที่ยวกลางวัน อย่าฉีดหนักขอร้อง มันฉุนนะคะ แล้วมันก็ติดทนของมันแล้ว การฉีดน้ำหอมแต่ละตัวเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเราอาจจะต้องดูว่าน้ำหอมตัวเนี้ยติดทนมากน้อยขนาดไหน ระดับในการฉีดควรอยู่ระดับไหนสำหรับตัวนี้นะคะ ฉีด2ปื๊ดปื๊ดปื๊ดพอนะคะ กดให้เต็มแรงอย่าห่วงน้ำหอม อย่ากลัวน้ำหอมนะคะ ใช้มันไปเลยค่ะน้ำหอมเนี่ยกลิ่นค่อนข้างแน่นและค่อนข้างแรง เมื่อสักครู่นี้ฉีดแบบระยะไกลนะฉีดที่ข้อมือนะคะ เนี่ยตอนนี้คือได้กลิ่นตลอดเวลา ไม่ว่าจะโบกมือไปมาคนที่อยู่หลังกล้องตอนนี้ก็ได้กลิ่นนะคะ คือมันหอมมากจริงๆ ใครนะคะอยากไปตำแนะนำเลยว่าดีและปังนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้เก๋ๆนะคะ เวลาใช้ก็แค่เปิดออกมาก็ใช้ได้เลย สวยค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ในการจะมารีวิวน้ำหอมตัวอื่นๆนะคะ แบบบ้านๆแบบเข้าใจง่ายๆในภาษาของผู้หญิงนะคะ ตัวนี้สุดท้ายนี้ 18 บวกควรมีค่ะ บ๊ายบาย